รายงานข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางวิมุตติยา อาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายเจ้าหน้าที่สำนักงานแรงงานจังหวัด ลงพื้นที่จัดกิจกรรม โครงการเสริมสร้างและพัฒนาทักษะอาชีพของประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมที่ หนึ่ง อบรมพัฒนาศักยภาพแรงงาน ให้เข้าถึงสิทธิการบริการพื้นฐานของภาครัฐ เพื่อสร้างการรับรู้ภารกิจกระทรวงแรงงาน รวมถึงยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินโครงการณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลโนนกาเลน อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินโครงการณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยขยุง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นางวิมุตติยา อาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ หอประชุมศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธี เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางวิมุตติยา อาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายนางสาวพวงมณีอภัยราช นักวิชาการแรงงาน ร่วมประชุมโครงการ สัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างบุคคลด่านหน้า ต่อการป้องกันแก้ไขปัญหาการฆ่าตัวตาย ณ ห้องประชุม สาม ชั้น สี่ อาคารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายแพทย์ธุวชิต เกรียงตันติวงศ์ เป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางวิมุตติยา อาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สามสถาบัน และนายอำเภอ ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล เว็บเอ็กซ์ จากห้องประชุมพรหมวรราช ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายสมเพชร สร้อยสาครู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการประชุม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสมเพชร สร้อยสาคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการประชุม หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานในจังหวัด ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ชั้น สอง ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อสรุปผลการดำเนินงานเดือนเมษายน และร่วมหารือข้อราชการตลอดจนร่วมสะท้อนปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติราชการ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นางวิมุตติยา อาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการอบรมโครงการ เสริมสร้างการรับรู้ให้กับนายจ้างสถานประกอบการ แรงงานต่างด้าว และองค์กรภาคีเครือข่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการสร้างการรับรู้และความเข้าใจ เกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม ตลอดจนกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ณ โรงแรมบ้านสวนคุณตากอล์ฟแอนด์รีสอร์ท โดยมีนายสมเพชร สร้อยสาครู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิด เวลา สิบสามนาฬิกา นางวิมุตติยา อาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายนางสาวอรนุช จันทรชิต นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานแรงงานจังหวัด ร่วมกิจกรรม วันแรงงานแห่งชาติ จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำความสะอาดบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และบริเวณลานขวัญเมือง โดยมีนายจวัน สุนันท์กิ่งเพชร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางวิมุตติยา อาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคลแด่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดมหาวนาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางวิมุตติยา อาวุธเทวิน แรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายเจ้าหน้าที่สำนักงานแรงงานจังหวัด ลงพื้นที่จัดกิจกรรม โครงการเสริมสร้างและพัฒนาทักษะอาชีพของประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า กิจกรรมที่ สาม การอบรมทักษะการเป็นผู้ผลิตและผู้ประกอบการชุมชนต้นแบบ หลักสูตรการขายของออนไลน์ โดยมีนายฤทธิรงค์โคตพันธ์ ประธานบริษัทวินเทจฟาร์มดี จำกัด เป็นวิทยากรการอบรม วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดฝึกอบรม ณ ศาลากลางบ้านโพนงาม หมู่ที่ เจ็ด ตำบลโนนกาเล็น อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดฝึกอบรม ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยขยุง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ณัฐมนต์ สงวนทรัพย์ รายงาน ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ชั้น สอง ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี หรือโทร ศูนย์ สี่ ห้า สาม สี่ สี่ หก สาม สอง ถึง สาม ติดตามผลงานและข่าวสารเกี่ยวกับแรงงานได้ที่ เฟซบุ๊ก หรือ ยูทูบ สำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี